ทีนี้ไปดูเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการนะครับ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับร่วมกับชมรมบริหารงานบุคคลจังหวัดภูเก็ตจัดอบรมหลักสูตร Smart Bartender ครับบริการเครื่องดื่มแบบมืออาชีพ พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยวครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมกับชมรมบริหารงานบุคคลจังหวัดภูเก็ตจัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตหลักสูตร Smart Bartender บริการเครื่องดื่มแบบมืออาชีพ เพื่อพัฒนาและเพิ่มศักยภาพให้กับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว พนักงานด้านการบริการ และบุคลากรด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต ให้มีความรู้ความสามารถและมีทักษะในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นมืออาชีพทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจในการบริการ และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันกับคู่แข่งทางการท่องเที่ยว รวมทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับจังหวัดภูเก็ตได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับ ซึ่งงานนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ที่ได้มาจากค่าธรรมเนียมบำรุงจากผู้เข้าพักโรงแรมในพื้นที่ โดยมีนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดณโรงแรมซีเบตแกรนด์ภูเก็ตครับ
สำหรับโครงการดังกล่าวมีวิทยากรประกอบด้วย นายบรรณวิทย์นราอาจ Director of Food and Beverage ปาหนานโฮเทลแอนด์รีสอร์ทกรุ๊ปประธานชมรมผู้จัดการอาหารและเครื่องดื่มอันดามัน นายพันสิทธิ์เจริญสุข Food and Beverage Manager Beyond Skywalk นางชี นายมนัสปันทิโป Group Food and Beverage Manager ปาหนานโฮเทลแอนด์รีสอร์ทกรุ๊ป นายเอกชัย แดงมณี บาร์บาราเกอร์ เวสติน เซอร์วิส บอยรีสอร์ท และนายณัฐวุฒิฤทธิ์รักษา Bar Manager รอยัลภูเก็ตซิตี้ มาบรรยายในหัวข้อ Smart Bartender บริการเครื่องดื่มแบบมืออาชีพ ในระหว่างวันที่ 22-26 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
ในจังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดแคลนบุคลากรที่อยู่ในสายอาชีพของบาร์เทนเดอร์
นี้ ไม่มีเลยตอนปีที่แล้ว เขาสอนไหม หลักสูตรการโรงแรมไม่สอนการโปรขวดเหรอ
นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่เราร่วมกับชมรมผู้จัดการอาหารและเครื่องดื่มนะครับของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจัดการอบรมในครั้งนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยประมาณ 100คน
ครัวแขกอย่างเดียวใช่ไหมอยู่ตอน อาชีวะนะ ก็ถ้าคนที่เคยผ่านในสายของอาชีวะนะครับการอาชีพอะไรเนี่ยก็
นะครับเพื่อยกระดับนะครับหรือ
จะมีหลักสูตรนี้สอนใน
ให้คนที่ไม่มีความรู้ทางด้านบาร์เทนเดอร์เนี่ยได้มาเข้าร่วมอบรมนะครับแล้วก็
โรงเรียนด้วย ตั้งแต่ตอนปวชเลย
หลังจากที่เข้าอบรมไปเสร็จนะครับเราก็จะมีการสร้างเครือข่ายนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะ
นะครับเหมือนพี่เนี่ยก็ไม่ได้จบสายอาชีวะมาเนาะก็จบ
หางานทำสำหรับคนที่ว่างงาน หรือคนที่มีงานทำอยู่แล้วเนี่ย
มัธยมก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะ
มีการสร้างเครือข่ายนะครับเพื่อให้เขาได้เติบโตในตำแหน่งงานที่ดีขึ้น
ได้รู้จักแฟร์ ทีนี้ก่อนที่จะเข้า
นะครับก็ต้องขอบคุณทางอบจ.
หัวข้อแฟร์วันนี้
ภูเก็ตนะครับที่ให้
ทุกคนเขียนชื่อให้พี่ยังพี่จำได้หมดหรอก 100 คน
งบประมาณในการจัดการฝึกอบรมในครั้งนี้